สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะยำกระท้อนให้ดูนะคะตำกระท้อนค่ะ ทำส้มตำกระท้อนนะคะ ย่าพรก็ปอกเปลือกกระท้อนก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายค่ะ ย่าพรซื้อมาจากตลาด โลละ50 บาท ย่าพรก็สับกระท้อนนะคะ สับให้เป็นชิ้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 นละเอียดละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ตำได้ ย่าพรก็สับกระท้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวย่าพรจะตำค่ะ เอาพริกใส่ครกนะคะ ย่าพรก็เอาพริกใส่ครกค่ะแล้วย่าพรก็ตำพริกนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งไปค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็กระท้อนใส่ไปค่ะ ใส่กระท้อนก็ตำลงไปนะคะ ตำให้พริกกับ กระท้อนเข้ากันค่ะ ให้เครื่องปรุงเข้ากันแล้วย่าพรก็ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปทัพพีหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามก็เป็นเหลวๆหน่อยค่ะ2 ช้อนโต๊ะค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำยำของย่าพรนะคะ1 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะ น้ำยำของย่าพรในนี้ก็มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลกับน้ำปลาค่ะ ย่าพร เคี่ยวไว้ แล้วเราก็ชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเปรี้ยว ก็มีหวานหน่อยๆ แล้วก็ปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำกระท้อนของย่าพรค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูใส่พริกแดงจินดาไป5 เม็ดค่ะ ไม่ได้ใส่เผ็ดมากนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story ย่าพรก็เอากุ้งแห้งโรยหน้าอีกหน่อย นี่ค่ะส้มตำกระท้อนของย่าพรค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ